ท่านก้าวชาวใต้มันดีบอกแล้วครับไปเลยข้าวกาทินที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับนะได้ถวายพระกฐินพระราชทานณวัดธรรมบูชาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐินพระราชทานนะครับตามที่สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการข้อพระราชทานไปทอดถวายยังชุมนุมสงฆ์ณวัดธรรมบูชาพระอารามหลวงตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโดยมีวาทีร้อยตรีธานุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีนะครับ พร้อมด้วยนางเกศทิพย์สุภวานิชนะครับนายพัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับนายภูธรจันทหงษ์ ปุญญจรัตถำรงนะครับผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารระดับสูงข้าราชการพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมพิธีครับ
โดยเมื่อประธานในพิธีเดินทางมาถึงพระอุโบสถค่ะก็ได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ที่โตโตมู่บูชาค่ะเปิดกรวยกระทงดอกไม้รับผ้าพระกฐินเดินเข้าไปภายในพระอุโบสถและก็วางผ้าพระกฐินที่พานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระประธานประจำพระอุโบสถจากนั้นก็ได้ถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์องค์ครองผู้รวมพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์และก็อ่านคำประกาศถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์และบำรุงพระอารามถวายใบปวารณาแด่เจ้าอาวาสและพระสงฆ์อนุโมทนาและถวายอดิเรกจากนั้นค่ะประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรและกราบลาพระประธานประจำพระอุโบสถกราบลาพระสงฆ์ซึ่งทางสพทค่ะก็ได้ปวารณาถวายจตุปัจจัยโดยเสด็จพระราชกุศลรวมทั้งแมทค่ะสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
อืมนะครับกฐินพระราชทานนะครับนะเป็นกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนะครับให้ผู้ที่ข้อพระราชทานเนี่ยไปทอดยังวัดพระอารามหลวงในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ